สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวตัว smart lock นะคะของ S.SMART นะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมาถึงวันนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นที่บางที่สุดเลยนะคะ ในท้องตลาดตอนนี้นะ มาดูกันค่ะว่าในกล่องมีอะไรบ้างค่ะ นะคะ เราจะเปิดกล่องให้ดูเลยค่ะ ว่าในกล่องนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เปิดออกมาในกล่องนะคะก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งนะคะก็คือแบบนะคะแบบสำหรับเจาะประตูนะคะจะเป็นประตูไม้ประตูสแตนเลสหรือประตูเหล็กนะคะใช้ได้นะคะตัวนี้มีคู่มือนะคะคู่มือในการใช้งานนะคะแล้วก็การติดตั้งต่างๆนะคะมีขนาดมี dimension มีสเปคให้นะคะ นี่ค่ะ จะบอกวิธีใช้งานต่างๆได้เลยนะคะแล้วก็มีแผ่นยางรองนะคะ ในกรณีที่ประตูไม่สนิทตัวนี้จะช่วย ให้สนิทมากขึ้นนะคะแผ่นยางรองเป็นซิลิโคนนะคะ แล้วก็เปิดมาอีกชั้นหนึ่งก็จะมีสามช่องแบบนี้นะคะสามช่องแบบนี้ประกอบไปด้วย สิ่งที่เราเห็นนะคะก็คือตัวนี้ตัวการ์ดนะตัวการ์ดสามารถพกพาติดตัวได้นะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะตัวการ์ดนะคะ พกติดตัวได้นะคะ แล้วก็ เอาเล็กๆก่อนนะคะอันนี้ก็คือพวกเดือยพวกสกรูต่างๆนะคะพวกเดือยนะคะ อีกช่องหนึ่ง ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นตัวล็อก ก็คือตัวกุญแจที่เป็นแบบ mechanic นะคะ เป็นแบบ mechanic นะคะก็จะ ข้างในก็จะประกอบไปด้วย ตัวลูกกุญแจสองดอกนะคะตัวนี้ก็คือจะมีซองให้เก็บนะคะ รูดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มีสองดอกนะคะ ก๊อปยากมากนะคะตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่า จะเอาไปก๊อปได้นะคะสังเกตรอยนะคะรอยหยัก จะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือตัว แม่กุญแจนะคะหรือตัวล็อกนั่นเองนะคะก็จะเป็นทองเหลืองอย่างดีเลยนะคะ ที่มีความแข็งแรงมากๆเลยนะคะทองเหลืองอย่างดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะไปช่องต่อไปค่ะ ช่องต่อไป ก็คือตัว อ่า ตัวหัวใจสำคัญเลยของ Smart Lock นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ประตูจะใส่ได้ไม่ได้ตัวนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ อ่าก็ประกอบด้วยนะคะ อันนี้คือตัวแผ่นเพจที่อยู่ฝั่งบานนะคะ ฝั่งบาน ไอ้ฝั่งฝั่ง ฝั่งวงกบนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวมอเตอร์นะคะ ตัวมอเตอร์ จะเห็นว่ามอเตอร์จะเป็นตัวที่มีความบางมากๆเลยนะคะ ความกว้างตรงนี้นะคะ ทั้งตัวทั้ง body เลยนะคะ ไม่เกิน ห้าสิบ มิลนะคะ ไม่เกิน ห้าสิบ มิล ถ้ารวมตัวนี้ด้วยก็ประมาณ ห้าสิบเอ็ด มิลนะคะ แล้วความสูงนะคะ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ นะคะ สองร้อยสี่สิบ คือหัวจดท้ายเลยนะคะ สองร้อยสี่สิบ มิลนะคะ ก็คือด้านหน้านี้นะคะ สองร้อยสี่สิบ มิล นะคะ แล้วก็มีล็อกสองชั้นนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ กับตัว double lock ตรงนี้นะคะ มีล็อกสองชั้นนะคะ เขาให้สกรูมาด้วยนะคะ เขาให้สกรูมาด้วยนะคะ อ่า ก็คือ อ่า ต่อไปเรามาดูส่วนของ body นะคะ ส่วนของ body นะคะ ชิ้นแรกนะคะ ชิ้นแรก อันนี้จะเป็นด้านในนะคะ ด้านใน ด้านในประตูนะคะ เห็นไหมคะ จะมีสายแพนะคะเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะคะ ใส่เป็นแบตเตอรี่ สอง เอ นะคะ สี่ก้อนนะคะ ข้างละสองก้อนนะคะ อ่า นี่ค่ะ นี่คือด้านในนะคะ ด้านในประตู แล้วก็ปิดแบบนี้นะคะ ปิดเข้าไป มีที่ขันสกรูสองฝั่งนะคะ อ่า อันนี้คือตัว body ด้านในนะ เป็นวัสดุเอ่อ stainless steel ที่ด้านด้านหน้าเป็นตัว temper glass นะคะ ลงสีชนิดพิเศษนะคะ เป็นสีของเรามีสองสีนะคะ คือมีสีดำและสีเงินนะคะ ส่วนตัวนี้คือ body ด้านหน้านะคะ body ด้านหน้านะคะ เห็นงานไหมคะ งานเรียบร้อยมากๆเลยค่ะ งานเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ งานเรียบร้อยสุดๆ อ่า ด้านหน้าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสแกนนิ้วนะคะ ตัวนี้สามารถใช้การ์ดทาบได้นะ และตรงนี้เป็นช่องที่ สามารถใช้กุญแจแบบ mechanic ไขได้นะคะ mechanic นะคะ ไขได้นะคะ แล้วก็หมุนลูกบิดได้นะคะ เรามีสองรุ่นนะคะ ถ้าคนต้องการที่มือจับด้วยก็จะเป็นรุ่นที่มีมือจับ มีด้ามจับด้วยนะคะ แต่อันนี้ เราไม่ต้องการด้ามจับนะคะ เราก็ใช้รุ่นที่ด้ามจับสั้นๆแบบนี้นะคะ อุปตามนี้เลยค่ะ สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่บริษัท S.SMART Automation System นะคะ S.SMART Automation System เบอร์โทร ศูนย์เก้ แปด สอง เก้า ห้า ห้า สอง ห้า เก้า นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ห้า ห้า สอง ห้า เก้า หรือ ไลน์ ไอ ดี เอ็ม เอ วาย หนึ่ง สาม หก แปด นะคะ เอ็ม เอ วาย หนึ่ง สาม หก แปด อ่า เว็บเว็บไซต์นะคะ เรามีสองเว็บไซต์นะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท home automation system dot เทพช็อป ดอท คอม นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ใหม่ที่กำลังทำอยู่ก็คือ S.SMART Luxury Suite ดอท คอม นะคะ